สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันใหม่นะครับ จะเริ่มงาน เดี๋ยวจะต้องขับรถ อีกทั้งวันนะครับ จะบอก ทำคลิปเสนอวิธีการเช็ครถก่อนออกนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ย เป็นการง่ายๆ เราเดินมาถึงรถเนี่ย เรายังไม่ต้อง ขึ้นรถครับ ให้ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่วนะครับ ดูยาง เช็คก่อนนะครับว่ามันอ่อนไหมดูสีรอยขูดรอยอะไรมีไหมเช้าก่อนออกรถเอามาแล้ว เปิดได้เลยจ้า ดูรอบๆมีตำหนิอะไรเพิ่มไหมยางเป็นยังไง นะฮะออกรถ มีอะไรผิดปกติไหมเพื่อเป็นการ ลด ค่าใช้จ่ายของการใช้รถ นะครับ เดี๋ยว สิ่งจำเป็นที่เราต้องดูก็คือมีน้ำมันเครื่อง หม้อน้ำนะครับ ทีนี้ว่า เผอิญของผมเป็นรถตู้นะ จะ ดูได้แค่หม้อน้ำ มาดูน้ำมันเครื่องยังดูยากอยู่นะครับเพราะว่าสัมภาระมันเยอะแล้วก็เปิดนะครับ ส่วนที่เปิดเนี่ย ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถตู้นะครับจะอยู่ตรงมุมหัวเข่า ขวาของคนขับนะครับ ครั้งเพราะว่าปกติผมจะ สังเกตจากคนรอบข้างนะไม่ค่อยได้เปิดดูกันบางคนก็ เปิดไม่เป็นนะฮะดูง่ายๆก่อนเลยเพื่อลดค่าใช้จ่ายไม่งั้นจะไปเสียกลางทางแล้วมันจะยุ่ง ปั๊มก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนี่ระดับน้ำนะครับ F เห็นตัว F ไหมครับ ตัว F มันนี่คือระดับน้ำฟูลของมัน เพื่อเว้นช่องอากาศเอาไว้ให้มันหายใจนะครับ เติมอย่าไปเติมเต็ม น้ำฉีดกระจกนะครับ สภาพโดยรวมก็ท่อยางก็แน่นอยู่ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับคันนี้ ก็ใช้งานได้ก่อนสตาร์ทเครื่อง จำไว้เลยนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องก่อนออกรถ ให้ดู น้ำมันเครื่อง น้ำหม้อน้ำนะไม่ใช่น้ำฉีดกระจกน้ำหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง แล้วก็ สภาพโดยรวมของรถนะครับ ว่าจะ ยางลมอ่อนไหมอะไรไหม มีเศษหินเศษตะปูไหม หลังจากนั้นเราค่อยสตาร์ทเครื่องค่อยออกรถนะครับ แต่ว่า ถึงว่าถ้า มีเวลา เปิดดูน้ำมันเครื่องหน่อยแต่ตอนนี้ เรื่องจะเป็นรถตู้สัมภาระมันเยอะก็เลยยังไม่ได้เปิดนะครับตอนเช้า เดี๋ยวไว้เปิดตอนค่ำๆอีกทีหนึ่งหลังจากจอดรถแล้ว อันนี้นะครับที่ว่าที่เปิดฝากระโปรง รถเก๋งรถปิกอัพรถตู้จะอยู่มุมเดียวกันหมดอยู่ที่เดียวกันอยู่ใกล้ๆกับฝาเปิดน้ำมันนะครับ นะฮะแล้วก็ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรปกตินะฮะเรา สตาร์ทเครื่องได้เช้ามาก็วอร์มสักนิดนึงก่อนออกรถนะครับ สัก5 นาทีให้เครื่องอุ่น พร้อมแล้ว นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน เพื่อนๆที่ ปกติแล้ว ไม่เคยเปิดเลย ไม่เคยเปิดห้องเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะเพราะว่าเจอมาหลายท่านนะ เพื่อนที่รู้จักกันก็ดีอะไรก็ดี บางคนยัง ตั้งแต่ขับรถมายังไม่เคยเปิดเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปิดฝากระโปรงตรงไหนดูแบตเตอรี่ยังไงอะไรยังไงนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะครับว่าจะเอาอะไรมาบอกกันนะนี่เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องง่ายๆที่ไม่ได้หนักหนาเลยนะครับสักเสียเวลาสัก5 นาทีก่อนออกรถนะครับเปิดดูสักหน่อย แล้ว คุณจะไม่เสียค่าใช้จ่าย หลังจากออกรถไปแล้วบางคนไปเสียกลางทางเสียค่ารถยกเสียค่ารถ เสียค่าเติมน้ำมันเสียค่าปะยางโอ้เสียหลายเสียนะครับ ถ้าเราไม่เช็คซะก่อนนะ โอเคสวัสดีครับ